Let's go. Pack it up 'cause we're leaving so retro. four forty-nine, you feel it, don't say.
จับทางตลาดได้ว่าแนวเพลงเรโทรช่วงยุค เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ กำลังมา พอได้ฤกษ์ทำตามฝันมีเพลงสากลเพลงแรกเป็นของตัวเอง นักร้องหนุ่มเสียงดี บอย สมภพ ก็เลยจัดเพลง Don't Wake Up ให้เข้ากับตลาดซะหน่อยครับ นอกจากนี้ยังรอปล่อยเพลงใหม่อีก สี่ เพลง รวมเป็น ห้า เพลง ในอัลบั้มเพลงสากลเพลงแรกของตัวเอง ชื่อ Footprint on the Moon หลังเดินบนเส้นทางดนตรีในฐานะนักร้องนักแต่งเพลงมานานกว่า สิบ ปีซึ่งซิงเกิลแรกปล่อยมาได้ไม่กี่สัปดาห์ก็กระแสตอบรับดีครับ
ฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้าง มองไม่เห็นแม้แต่แสงดาว จนวันที่
แผนการโกอินเตอร์ของบอยสมภพดูท่าจะปูพรมเอาไว้ดีครับ เพราะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในต่างประเทศอยู่แล้ว ในฐานะเป็นเจ้าพ่อเพลงประกอบซีรีส์วายตั้งแต่เพลงสั่นประกอบ Love Sick The Series ที่มีเวอร์ชั่นภาษาจีนด้วย รวมถึงบังเอิญรักทั้งสองภาคอย่างเพลงขอ หรือจะเป็นเพลงคือหมดหัวใจประกอบ What the Duck The Series รวมถึงเพลงโชคดีแค่ไหน และเพลงพบเพื่อจากรักเพื่อลาจากเรื่องด้ายแดง ซึ่งสองเพลงนี้นี่แหละครับที่ทำยอดสตรีมมิ่งสูงถึงหลักล้านบน Spotify ก็เลยเป็นการกลุยทางให้ส่งเพลงสากลลงสตรีมมิ่งทั่วโลกได้แบบง่ายๆ
คำว่าเธอกับฉัน คำว่าเรารักกัน ไม่มีค่าพอให้เธอได้เคียงข้างฉัน
คือสตรีมมิ่งเนี่ยมันไปทั่วโลกอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่บอยแบบตั้งเป้าหมายความความเป็นไปได้อะครับแปลว่าคิดว่าในเอเชียน่าจะเป็นไปได้
ตีในเอเชียก่อน
ใช่ก็คือเหมือน step ที่แบบว่าเราทำในไทยก่อนใช่ไหมครับพอในไทยเราเริ่ม success แล้วแล้วก็ไปขยับไปเอเชียอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าสมมติว่ามันจะไปได้ไกลกว่านั้นบอยก็ดีใจครับคือตรงนี้ก็ยังมีอีกสองเรื่องครับที่ที่ให้ให้ให้แต่งซึ่งอ่านบทยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าแต่ว่าด้วยความที่ซีรีส์เขาบอกเขาจะฉายปลายปี แต่บอยคิดว่าน่าจะไปเถิบไปอีก เพราะว่ามันจะมีซีรีส์ที่มีแผนว่าจะฉายอย่างอย่างอย่างเชือกป่านอย่างเงี้ยครับน้องบุญเปรมอย่างเงี้ยจนวันเนี้ย <laughs> ยังไม่ถ่ายเลยครับออกเขาออกกองไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
Let's go. Packing up 'cause we're leaving so retro.
แม้ตอนนี้เพลงประกอบซีรีส์ที่ทำยังต้องพักยาวๆ แต่คุณบอยถือว่ายังโชคดีครับ ที่เพลงในสตรีมมิ่งยังไปต่อได้ รวมถึงการทำ live session คือการร้องเพลงแบบสดๆ ก็วิวดี เลยทำให้ยังพอมีรายได้จากออนไลน์เข้ามาอยู่บ้าง แต่ถ้าถามว่าอยู่ได้เลยหรือเปล่าเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ครับ เพราะอีกงานหลักของบอยสมภพคือทำวงดนตรีสำหรับงานแต่ง ชื่อวงแคชชี่ ที่ตั้งแต่โควิดระบาดหนักเพิ่งมีงานจ้างเพียงงานเดียวเท่านั้นซึ่งบอยสมภพบอกว่าตอนนี้ตัวเองก็ไม่ต่างจากคนดนตรีกลางคืนหลายคนที่แทบไม่มีงาน แต่ยังมีภาระค่าใช้จ่ายตายตัว และต้องช่วยประคองสมาชิกวงด้วย
ยใจ แต่เธอกลับให้อภัย
ก็ต้องกลับมาที่วัคซีนนะครับ ก็คือต้องให้สถานบันเทิง คืออาถึงแม้ว่าบอยจะไม่ได้ร้องงานงานผับแล้วนะครับ แต่ว่านักนักนักดนตรี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็คือเล่นในสถานที่ในในในผับหรือว่ารีสอร์ทเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าวัคซีนที่มีคุณภาพอะครับไม่ไม่มาถึงพนักงาน หรือว่า เด็กเสิร์ฟหรือคนที่ทำงานในร้านอย่างเงี้ยครับ คือยังไงต้องเปิดร้านให้ได้ครับ มันถึงจะมีงานจ้างต่อจะเขาเขาจะเยียวยาเราหรอ คืออันเนี้ยบอยมันไม่หวัง เพราะว่าขนาด อาชีพอื่น ๆ ที่เขาแบบเขายังไม่เขาควรจะได้มากกว่าเราอะไรเงี้ย เขายังไม่ได้เลยถูกไหมครับ
ฉันกำลังหลงทางอยู่ท่ามกลางความอ้างว้าง มองไม่เห็นแม้แต่แสงดาว จนวัน
เดิมทีก่อนหน้านี้นักร้องหนุ่มวัย สามสิบสาม ปีเคยมีการทำเพลงประกอบซีรีส์เป็นเวอร์ชันจีนมาแล้วครับ ตอนนั้นมีแฟนคลับชาวจีนเป็นคนแปลเนื้อเพลงให้ เรียกว่าไปได้สวยเพราะอิทธิพลซีรีส์วายไทยดังไกลถึงจีน แต่ที่ตัดสินใจไม่ต่อยอดจาก feedback เดิมที่มีฐานแฟนอยู่แล้ว ก็เพราะเจ้าตัวมองว่าเรื่องของสำเนียงจีนที่ค่อนข้างยาก หากไม่เป๊ะจริงก็คงไม่ work เท่าไหร่ หลังจากนี้บอยสมภพจะปล่อยซิงเกิลสากลเพลงที่สองออกมาพร้อมกับเปิด pre-order อัลบั้มวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ ก่อนจะปล่อยอัลบั้มเต็มๆทั้ง ห้า เพลงในวันที่ สิบสาม สิงหาคม
จ๋า อ่าจ๋าเป็นหลัก